ก็โอเคนะครับ นี่นะครับ แชมป์ขายมีดสวัสดีครับ วันนี้ผมแชมป์ขายมีดจะมารีวิวแจ้งอัปเดตสินค้าเข้าใหม่นะครับสำหรับสิ่งที่พี่ๆเห็นอยู่นี่นะครับคือมีดลาบเหล็กผานรถไถนะครับตามปกคลิปที่พี่ๆได้เห็นเลยนะครับเป็นมีดลาบเหล็กผานรถไถสินค้าใหม่ของอรัญญิกเลยครับทรงใหม่รูปแบบใหม่เลยนะครับหน้าตารายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาแกะฝักดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เมื่อแกะฝักออกมาแล้วนะครับเราก็จะได้พบกับมีดลาบเหล็กผานรถไถนะครับเป็นมีดทรงใหม่รูปแบบใหม่ของมีดอรัญญิกในช่องผมเลยนะครับสวยงามนะครับดูเรียบง่ายดุดันน่าใช้งานในพร้อมๆกันเลยนะครับด้วยลักษณะของมีดที่เป็นมีดลาบหรือมีดทรงปลายหว้ายมีดปลายแหลมหรืออะไรแล้วแต่จะเรียกกันได้เลยครับส่วนตัวขออนุญาตเรียกว่ามีดลาบนะครับง่ายดีนะครับโดยส่วนตัวนะครับผมคิดว่ามีดลาบครับน่าจะเป็นมีดของภูมิปัญญาของพี่น้องชาวไทยทางภาคเหนือนะครับลักษณะจะออกคล้ายๆกับมีดม้งเล็กน้อยนะครับคล้ายๆกันนะครับสวยงามครับน่าใช้งานนะครับเป็นมีดภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับที่ผมมองว่าเจ๋งและสวยงามและน่าใช้เลยนะครับเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านนะครับที่เป็นสายแคมปิ้งสายชื่นชอบมีดนะครับก็น่าจะเคยเห็นมีดลาบมาในหลายๆช่องทางหลายๆช่อง YouTube กันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวมีดนี้กันเลยนะครับวัสดุใบมีดนะครับทำจากใบเหล็กผานรถไถนะครับนำมาตีขึ้นรูปร้อนนะครับเป็นทรงมีดอย่างนี้นะครับความยาวของใบมีดนะครับวัดตั้งแต่ส่วนปลายจนถึงตรงนี้นะครับยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะครับความยาวของด้ามนะครับยาวอยู่ที่หกนิ้วนะครับนับรวมตลอดนี้ด้วยนะครับทำให้ความยาวตลอดนะครับอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้วนะครับยาวๆไปเลยนะครับในส่วนของสันมีดนะครับหนาอยู่ที่ห้ามิลนะครับหนาๆปึ๊กๆไปเลยนะครับสามารถใช้งานหนักได้เลยนะครับในส่วนของด้ามนะครับก็จะเป็นด้ามไม้แดงกึ่งกลมแบบนี้นะครับให้ลายไม้ที่สวยงามจับถนัดมือกระชับไม่ลื่นหลุดสามารถใช้งานได้ดีแข็งแรงทนทานแน่นอนครับมีการครอบห่วงเหล็กคอเหล็กตรงนี้ไว้ครับเพิ่มความแข็งแรงครับสำหรับพี่ๆนะครับที่ใช้งานไปแล้วกลัวว่าเอ๊ะมีดจะหลุดจะหักจะอะไรหรือเปล่านะครับก็ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดนะครับเพราะตรงนี้นะครับมีการอุดกาวอีพ็อกซี่เพิ่มความแข็งแรงมาอีกชั้นหนึ่งเลยนะครับในส่วนของตัวใบมีดนะครับก็จะมีการทิ้งผิวไฟไว้ครึ่งบนใบมีดนะครับก็สวยงามดุดันนะครับก็ดุดุดิบๆเลยนะครับแต่น่าใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝักมีดกันบ้างนะครับในส่วนของฝักมีดนะครับก็จะเป็นฝักหนังเทียมของอรัญญิกนะครับมีการย้ำหมุดมาสี่จุดเพิ่มความแข็งแรงและการเดินตะเข็บเย็บมาอย่างนี้นะครับมีจุดล็อกหนึ่งจุดนะครับเป็นเข็มขัดเป๊กกระดุมตรงนี้นะครับในส่วนด้านหลังนะครับก็สามารถร้อยเข็มขัดได้นะครับหากพี่ๆท่านใดนะครับเข็มขัดเส้นใหญ่กว่ารูซองมีดนี้นะครับสามารถใช้มีดกรีดเพิ่มเพิ่มขนาดได้นะครับและสามารถสอดเข็มขัดเข้าไปได้นะครับ ก็แข็งแรงนะครับสามารถใช้พกติดตัวเข้าไร่เข้าสวนเดินป่าแคมปิ้งอะไรต่างๆได้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองเอามีดใส่ซองดูกันนะครับ นำมีดใส่ซองแล้วนะครับ มีดก็จะอยู่ในลักษณะที่กระชับแบบนี้นะครับ ไม่ลื่นหลุดนะครับ ก็ปลอดภัยนะครับ สามารถกันคมมีดเข้าหาตัวเราได้นะครับ สามารถพกติดตัวเข้าไร่เข้าสวนเดินป่าได้เลยนะครับ เชื่อว่ามีดเล่มนี้นะครับ พี่ๆจะสามารถพกเป็นมีดหลักหรือมีดรองก็ได้นะครับ ใช้ได้ตั้งแต่ตัดไม้ตัดไผ่ตัดทำที่พักป้องกันตัวทำอาหารได้หมดเลยนะครับ ถือว่าเป็นมีดสารพัดประโยชน์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีดลาบเหล็กผานรถไถรุ่นนี้ดูกันนะครับ ว่าความคมจะคมแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีดลาบเหล็กผานรถไถรุ่นนี้ดูกันนะครับ ว่าความคมจะคมแค่ไหนครับ เดี๋ยวจะลองปาดกรีดกระดาษดูกันเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ นี่นะครับ มีดใช้งานนะครับ ก็ให้คมอยู่ในระดับที่พอดีพอดีนะครับ ผมว่ากำลังจะดีนะครับ ไม่แนะนำให้คมกริบมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าหากยิ่งคมนะครับ ก็จะยิ่งบางนะครับ หากเวลาไปใช้งานหนักๆในป่านะครับ อาจจะทำให้เกิดคมล้มได้นะครับ เสียหายได้นะครับ อีกทีนึงนะครับ อ่า ใช้ได้เลยนะครับสำหรับคมนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังสรุปท้ายคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะครับขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปนะครับ เกี่ยวกับมีดลาบเหล็กผานรถไถรุ่นใหม่รุ่นนี้นะครับ มีดนี้นั้นเหมาะกับใครนะครับ ก็เหมาะกับทุกๆท่านนะครับ หรือพี่ๆท่านใดนะครับ ชื่นชอบมีดเหล็กผานรถไถอยู่แล้วนะครับ ชอบมีดทรงมีดลาบ มีดปลายหว้าย มีดอะไรอย่างนี้ก็สามารถจัดได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านใดนะครับ จะซื้อไว้เป็นมีดพกติดตัวเข้าไร่เข้าสวนเดินป่าไว้ใช้เพื่อการเกษตร การตัดไม้ตัดไผ่ตัดอะไรต่างๆ หรือเป็นมีดยังชีพในการพกติดตัวเข้าป่าก็ได้นะครับ เหมาะสมสวยงามนะครับ ด้วยราคาที่ไม่สูงจนเกินไปนะครับก็หากพี่ๆท่านใดนะครับ ชื่นชอบหรือสนใจนะครับ ก็สามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อผมนะครับ จะอยู่ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปนะครับ มีไว้ครบทุกช่องทางเลยนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ชื่นชอบอย่าคิดนานนะครับ เดี๋ยวสินค้าจะหมดซะก่อนนะครับ ล็อตแรกนี้ยังมาไม่เยอะนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมแชมป์ขายมีดนะก็ต้องขอตัวลาและขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมและอุดหนุนผมมาโดยตลอดนะครับ สวัสดีครับ